ค่ะสวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูขอบคุณพระเจ้าสำหรับสันติภาพสันติสุขที่มาจากพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
มัทธิวบทที่หกข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่สามสิบสี่เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มและอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือจงดูนกทั้งหลายบนท้องฟ้าพวกมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้รวบรวมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงพวกมันไว้ท่านไม่ประเสริฐกว่าพวกมันหรือมีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนยาวอีกนิดหนึ่งได้ท่านกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไมจงพิจารณาดูว่าดอกไม้ในทุ่งนานั้นเติบโตขึ้นอย่างไรมันไม่ทำงานมันไม่ปั่นด้ายแต่เราบอกพวกท่านว่าแม้แต่กษัตริย์ซาโลมอนเมื่อทรงบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรีก็ไม่ได้แต่งพระองค์งามเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่งและถ้าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟโอพวกมีความเชื่อน้อย พระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือเพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้แต่ว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็ทุกข์พออยู่แล้วครับ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าอย่ากระวนกระวายนะคะเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ประทานสันติสุขให้กับเรา ก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่มีภาระอะไรนะคะไม่มีความรับผิดชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่นะคะแต่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งนะคะเรียนรู้ในการที่จะไว้วางใจในพระเจ้าเพราะฉะนั้นความกังวลกระวายเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ทำไมเรากังวลนะคะทำไมเรากระวนกระวายเราก็ต้องถามตัวเองด้วย นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้า หรือเราพยายามที่จะทำเองหรือเราพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเราเองและก็เปลี่ยนคนอื่นแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศด้วยกำลังของเราไงคะ เราต้องทราบน้ำพระทัยพระเจ้าเราต้องรู้ว่าบางอย่างพระเจ้าจะทำเองไม่ใช่เราทำเอง อย่าไปคิดว่าเราจะเปลี่ยนตัวเราได้นะคะเหมือนเขาบอกว่านะเสือดาวก็เปลี่ยนลายตัวเองไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างออกแบบมาให้พระเจ้าเป็นผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้พระเจ้าเป็นผู้ที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้พระเจ้าที่จะเปลี่ยนคนนั้นคนนี้โดยการที่เราอธิษฐานเผื่อโดยการที่เรามอบภาระเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้กับพระเจ้า นะคะถ้าเราคิดจะไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เราก็เปลี่ยนแปลงคนอื่นหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองโดยที่เราไม่พึ่งพาพระเจ้านะคะไม่ไว้วางใจพระเจ้านี่คือสาเหตุที่เราพบความกระวนกระวายไม่เพียงแต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆด้วยแต่นะคะมันรวมไปถึงการกินและดื่มนะคะ เราก็จะคิดกังวลถ้าเรากังวลเรื่องใดเราก็จะมีความกังวลหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นนะคะพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราละความกระวนกระวายเพราะว่าพระเจ้าทรงครอบครองโลกใบนี้อยู่เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงรับผิดชอบนะคะทั้งมนุษย์ทั้งโลกใบนี้ทุกสถานการณ์พระเจ้าเอาอยู่ สรรเสริญพระเจ้านะคะเราต้องมีความเชื่อเราต้องไว้วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเราพระเจ้าจะทรงอวยพรเราพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงเราและพระเจ้าจะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนหัวใจผู้คนเปลี่ยนโลกใบนี้ก็ยังได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระองค์เป็นพระผู้สร้างอย่ากระวนกระวายในเรื่องการกินและดื่มในเรื่องต่างๆแล้วก็อย่ากังวลในเรื่องการทำผิดของเราของคนนั้นคนนี้จนเรานอนไม่หลับแล้วเราก็เครียดไปกับเขารู้ไหมว่าพระเจ้าเปลี่ยนได้เราต้องทำหน้าที่โดยการอธิษฐานไม่ได้บอกว่าเราไม่ทำอะไรความกังวลกระวายไม่ได้บอกว่าเราอยู่เฉยๆนะคะนอนรอให้พระเจ้าทำงานแต่เพียงผู้เดียวอย่าไปขยายความนะคะเราต้องทำส่วนของเราอะไรที่มันเกินกำลังอะไรที่เราเหนื่อยล้าเครียดอันไหนมันเกินก็คือมันเครียดอะไรที่ทำให้เรารู้ว่ามันเกินมันทำให้เราเครียดนั่นแหละคือความกังวลคือความกระวนกระวายมันแตกต่างจากคนที่รับผิดชอบหน้าที่มันแตกต่างจากคนที่เขาทำส่วนของรับผิดชอบ ชีวิตของเราเป็นผู้ใหญ่ดูแลปกครองครอบครองบริหารจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ตามที่พระเจ้าทรงนำ เราทำส่วนของเราแล้วไม่ได้บอกว่าเราไม่รับภาระไม่รับแอกของพระเจ้าเราปฏิเสธแอกของมารไม่รับภาระของมารก็คือการที่เราละความกระวนกระวาย อย่ากังวลในเรื่องการทำผิดของชาวบ้าน หรือการทำบาปของผู้คน หรือความผิดพลาดของผู้คน เพราะว่าอะไรคะ เราจะเครียด เราต้องรักษาชีวิตของเราด้วย เพราะว่าพระเจ้าดูแลทั้งเราทั้งเขานะ เราทำส่วนของเราแล้ว เตือนแล้ว สอนแล้ว บอกแล้ว ช่วยเหลือเต็มที่แล้ว นอกนั้นต้องเรียนรู้ในการที่จะละความกระวนกระวาย แล้วก็มอบเขาไว้กับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเท่านั้นเปลี่ยนแปลงหัวใจของคนได้ พระเจ้าเท่านั้นที่สอนคน แล้วก็ทำให้คนนั้นนะก็เรียกว่าสะอาดสะอ้าน ตั้งแต่พระองค์จะสอนให้เขาสะอาดทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกให้เราทราบว่าอะไรที่ทำให้เรากระวนกระวายนะมันเป็นข่าวร้ายตัวเราเอง ถ้าเรากระวนกระวายนะมันจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ความเครียดทำให้เป็นฝีในช่องท้อง ความเครียดทำให้เราเป็นมะเร็ง ความเครียดทำให้เราเป็นไมเกรน ความเครียดทำให้เราขาดสมาธิ ปวดหัวนะไม่มีความสุขค่ะ ไม่มีสันติสุข เพราะฉะนั้นเราต้องบอกกับตัวเราเองแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไร เราต้องพูดกับตัวเราเองว่าฉันไม่กระวนกระวายอีกต่อไปแล้ว เพราะฉันมีพระเจ้า พระเจ้าเท่านั้นเปลี่ยนฉันได้ พระเจ้าเท่านั้นเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดี วิกฤตเป็นโอกาส อุปสรรคเป็นอุปกรณ์ นู่นแน่พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่มาก กล้าเชื่อไหม กล้าไว้วางใจไหมถ้าพระเจ้าบอกว่าอย่ากระวนกระวาย เป็นคำสั่งของพระเจ้า เป็นคำเตือนของพระเจ้า เป็นคำแนะนำของพระเจ้ามาถึงเรา ถ้าเรายังขืนไปกระวนกระวาย โรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งร้ายๆมันจะเข้ามาในชีวิตของท่าน วันนี้ขอให้เราที่จะมอบความกระวนกระวาย ไว้วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆ พระเจ้าเปลี่ยนบรรยากาศให้กับเราได้ เราเป็นเครื่องมือของพระเจ้านะคะ เราเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น เราทำส่วนของเราเต็มที่ เราทำตามพระคำ ทำตามพระวิญญาณนะคะ ที่พระองค์ทรงโปรดสำแดงให้กับท่าน ฉันด้วยพี่น้องด้วย เพราะว่าความโกรธกวายมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ แม้ว่าเราจะเป็นคนฝ่ายวิญญาณระดับไหน ขั้นไหนก็แล้วแต่ มารซาตานต้องการที่จะส่งความกระวนกระวายมาถึงเราเพื่อเราจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ และเราก็กระวนกระวายนะคะ ทำให้เราเครียด ทำให้เราภูมิต้านทานของเราก็ตกนะ ทำให้ปัญหาสุขภาพเกิดขึ้น วันนี้ก็ข่าวดี พระเจ้าบอกว่าอย่ากระวนกระวายนะคะ ขอให้เราที่จะนะไว้วางใจพระเจ้า ขอให้เราเชื่อว่าพระเจ้าดูแลทุกสถานการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรากระวนกระวาย เรากำลังบอกว่าเราจะทำเอง เราทำได้นะคะการที่เราพูดด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อกับการที่เราพูดด้วยกำลังของเรามันคนละเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นนิยามของความกังวลหรือความกระวนกระวายนะคะ ก็คือเรามีหนามแล้ว หนามนะคะก็คือซาตานกำลังเข้ามารบกวนเรานั่นเองกังวลเมื่อไหร่ข่าวร้ายมาเมื่อนั้นกังวลเมื่อไหร่ส่งสัญญาณว่ามารจะควบคุมเราได้วันนี้เราต้องปฏิเสธความกลัวความกระวนกระวายนะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่มารใช้มันเป็นเส้นทางที่มารจะเดินเข้ามาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะคะทรมานมันเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่าความเชื่อในเชิงลบนะคะยิ่งเรากลัวก็ยิ่งเจอยิ่งกระวนกระวายก็ยิ่งได้รับสิ่งที่เรากระวนกระวายความเครียดมันเป็นหนามนะคะความกระวนกระวายมันเป็นหนามชีวิตชีวิตเป็นหนามก็คือชีวิตที่ยากลำบากชีวิตที่มีแต่หนามขวากหนามมากมายวันนี้ถ้าเราไม่อยากมีหนามชีวิตเราก็ต้องละความกระวนกระวาย เพราะว่าอะไรคะความกังวลความกระวนกระวายเนี่ยมันทรมานตัวเราเองวันนี้เช็คดูนะคะฉันด้วยพี่น้องด้วยบางอย่างเราจะต้องละไว้เพราะว่าเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้เราให้พระเจ้าเปลี่ยนนะคะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยนะคะเป็นพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีได้เปลี่ยนวิกฤตก็ได้เปลี่ยนอุปสรรคเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือของพระองค์ก็ได้นะคะเพราะนั้นอย่ากระวนกระวายเพราะว่าเราจะทรมานเรากำลังทรมานตัวเราเองเรากำลังทำลายชีวิตของเรานะอย่าใช้เวลาอยู่กับความเครียดความกระวนกระวายนะถ้าเรามีความกระวนกระวายต้องอธิษฐานขับไล่มันออกไปท่องข้อพระคัมภีร์ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดนะฮะ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงขอบพระคุณพระเจ้าแต่จงให้สันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองในจิตใจของเราฮาเลลูยาถ้ายังกระวนกระวายอีกก็เป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าใส่ความกระวนกระวาย เอาจนความกระวนกระวายมันเงียบลงแล้วสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของท่านพระคำของพระเจ้าเนี่ยนะคะมีไว้เพื่อที่จะเอามาต่อสู้สถานการณ์กระวนกระวายเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาพระคำอ่านพระคำนะคะเพราะว่าพระคำเป็นฤทธิเดชส่องสว่างที่ไหนมืดๆนะคะกำลังกระวนกระวายก็คือมันเป็นความมืดมันเป็นการงานของผีมารซาตานที่รบกวนชีวิตของเรา นะ เราต้องมีพระคำเราต้องมีพระวิญญาณส่องสว่างในชีวิตของเราในเส้นทางที่เราเดินพระคำของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้ามืดขนาดไหนในโลกฝ่ายวิญญาณเมื่อเรามีพระคำ เมื่อเรามีพระวจนะอยู่ในวิญญาณของเราพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราสว่างทำให้เราเนี่ยนะคะไม่กระวนกระวายเราอย่าไปฟังเสียงปัญหามากเราจะไปฟังเสียงคนอื่นเขานินทาเรามากเราอย่าไปฟังแต่ข่าวร้าย เราอย่าไปฟังแต่โอ้ข่าวมันอยู่ในโทรศัพท์เลยอยู่ในผู้คนในสิ่งแวดล้อมกระแสของโลกนี้เต็มไปด้วยข่าวร้ายไม่ต้องไปเปิดดูก็ได้ยินไม่ต้องไปเปิดดูก็เห็นทั้งตาเปล่า <laughs> ทั้งสายตาที่เรามองเห็นนะคะก็ไปรับมาเต็มๆก็เลยมานอนเครียดนะคะเพราะฉะนั้นขอให้เราที่ฉลาดพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉลาดนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมสถานการณ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เรามีสันติสุขเมื่อเราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์มาเป็นคริสต์มาสของเราส่วนตัวนะคะเราก็จะกลายเป็นคนที่ฉลาดมีสันติสุขนะคะเราจะกลายเป็นผู้ฉลาดกว่าสิงสาราสัตว์นะเพราะว่าเราต้องต้องปกครองสิ่งเหล่านั้น ครอบครองนะคะฉลาดกว่าทรัพย์สมบัติอย่าให้ทรัพย์เนี่ยอย่าให้เงินและทองมาปกครองเราจนเรารักเงินและเราก็ไม่มีสันติสุขนอนสะดุ้งนะคะ เราฉลาดกว่าสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าเนี่ยนะคะสร้างมนุษย์มาปกครองครอบครองไม่ได้มาเป็นทาสนะคะเราก็ดูแม้แต่สิงสาราสัตว์นี่มันยังไม่กังวลเลย แล้วมนุษย์ล่ะนกในอากาศโอ้เราเห็นสิ่งเหล่านั้นมันไว้วางใจพระเจ้านะก็ขอให้เราที่จะไว้วางใจพระเจ้ามากกว่าสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็วิธีจัดการก็คือจัดการกับระบบความกังวลกระวายก็คือเรียนรู้จากพระคำเรียนรู้ในการที่จะพึ่งพาพระเจ้าถ่อมตัวถ่อมใจนะคะให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราและเราจะรับการเปลี่ยนแปลง อันไหนที่เราเปลี่ยนอันไหนที่เราทำอันไหนที่เรารับผิดชอบเราก็ทำส่วนของเราเต็มที่ไม่ได้บอกว่าเราจะรอแต่พระเจ้านะคะเรียนรู้ในการที่จะฟังเสียงของพระเจ้านะคะทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำรับผิดชอบเต็มที่ทำด้วยความเชื่อทำด้วยสันติสุขเพราะว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเรียนรู้สิ่งที่เราทำไม่ได้ด้วยอันไหนทำไม่ได้แยกแยะเรียนรู้ที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำเรียนรู้ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เรารับผิดชอบนี่คือการถ่อมใจนอกนั้นเราต้องรู้นะคะไม่มีใครเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆได้นอกจากพระเจ้านี่ไงเราจึงต้องพึ่งพาพระเจ้าทุกวันทำสิ่งที่ถูกต้องเมื่อถึงเวลาในกาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้านะคะถึงเวลาอันสมควรเราจะได้เก็บเกี่ยว เรียบง่ายดีชื่นชมยินดีรอคอยเราไม่ต้องไปต่อต้านพระคำของพระเจ้านะ เราต้องมีพระคำของพระเจ้าไว้เพื่อที่จะต่อสู้วันอันชั่วร้ายสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นส่วนที่เราทำได้ก็คือเราต้องทำอย่าไปต่อต้านการเรียนพระคัมภีร์อย่าไปต่อต้านการอธิษฐานอย่าไปต่อต้านการท่องพระคำของพระเจ้าเข้ามาไว้ในชีวิตอย่าไปต่อต้านการรับใช้อย่าไปต่อต้านการไปโบสถ์นะคะต้องใส่ใจสนใจมิติฝ่ายวิญญาณแล้วก็ละความกระวนกระวายเราทำส่วนของเราไม่ใช่ว่าพอมีปัญหามีความกระวนกระวายก็เรียกว่าชะงักทุกด้าน นะโบสถ์ก็ไม่ไป ก็ต่อต้านกันมาโบสถ์ไปก็ไม่ได้อะไรนี่คือมารซาตานนะคะที่จะทำให้เรามีความกระวนกระวายจนเราเนี่ยนะคิดไม่ดีกับพระเจ้ากับคริสตจักรกับพระคำกับพระวิญญาณต่อต้านไปนะมั่วซั่วไปหมดเลยนี่คือพิษของความกระวนกระวายนะคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเตือนเราละความกระวนกระวายจะทำให้เราถอดใจจากพระเจ้าจะทำให้เราถอดใจจากการรับใช้จะทำให้เราถอดใจจากเรื่องฝ่ายวิญญาณไม่อยากอธิษฐานเพราะว่าความกระวนกระวายมันเป็นหนามไงคะเป็นวัชพืชเป็นหนามเลยแหละนะคะเราจะเป็นดินที่มีหนามเต็มไปด้วยความปราลบปราลมเต็มไปด้วยความกระวนกระวายนั้นเป็นเรื่องที่เราจะเกิดผลไม่ได้วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราปัญหามันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเรามีพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะจัดการกับปัญหายิ่งกระวนกระวายยิ่งมีแต่ปัญหายิ่งเครียดก็ยิ่งกลัวยิ่งสับสนยิ่งมึนงงนะมารซาตานมันชอบคนกระวนกระวายแต่พระเจ้าไม่ชอบพระเจ้าชอบคนที่ไว้วางใจพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรเราและพระเจ้าจะอยู่กับเราชื่นชมยินดีในเวลาที่เหลืออยู่ชื่นชมยินดีในเวลาที่มีขอบคุณพระเจ้าได้ทุกกรณีนั่นคือเรากำลังนะคะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเรากำลังจัดการกับการดำเนินชีวิตของเราได้โดยการพึ่งพาพระเจ้าชีวิตของเราจะไม่พังทลายฮาเลลูยาเพราะว่าชีวิตของมนุษย์น่ะมันมีพายุอยู่แล้วเราต้องปลดปล่อยความเชื่อของเราเราต้องให้สันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจของเราเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอย่าไปฟังอะไรที่มันทำให้เราเครียดฟังมากก็เครียดมากจดจ่อที่ปัญหาปัญหาก็ใหญ่ขึ้นจดจ่อเรื่องอะไรถ้าเราต้องการจดจ่อก็คือจดจ่อกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะได้ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราความเชื่อของเราก็จะใหญ่ขึ้นสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของเราชีวิตของเราเองก็จะมีประสบการณ์กับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังกับสิ่งที่เรารับข้อมูลนะคะรับพระคำรับสิ่งที่ดีงามเพราะว่าพระคำเป็นข่าวดีนะคะพระเจ้าทิ้งมรดกให้กับผู้เชื่อก็คือพระคำนี่แหละพระสัญญาไปทำแล้วก็สันติสุขของพระเจ้าในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดก็คือว่าพระเจ้ามาอยู่กับเราพระองค์เป็นผู้ประทานสันติสุขกับเราอย่ากลัวอย่าวิตกอย่าปั่นป่วนนะคะอย่ากระวนกระวายอย่ากังวลนะเราต้องตัดสินใจที่จะมีสันติสุขสันติสุขมาจากพระคริสต์สันติสุขคือการที่เราคืนดีกับพระเจ้าแล้ววันนี้คำถามเราคืนดีกับพระเจ้าทุกวันไหมถ้าเราไม่คืนดีไม่ได้ถามว่าคุณต้อนรับพระเยซูหรือยังนะคะการที่เราคืนดีกับพระเจ้าก็คือการที่เรามีสันติสุขทุกวัน การที่เราสารภาพบาปของเราการที่เราไปต่อกับพระเจ้าทุกวันกลับใจใหม่ทุกวันนะดำเนินชีวิตไม่กระวนกระวายมีความเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เชื่อว่าพระเจ้าช่วยเราได้เชื่อว่าพระเจ้าเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีได้นี่คือสันติสุขจะคุ้มครองจิตใจของเราเราเอาอะไรต่อสู้กับความกระวนกระวายวันนี้ท้าทายพระคำพระวิญญาณความเชื่อที่ปลดปล่อยชีวิตของเราและไว้วางใจพระเจ้าและสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของท่านอย่าเสียเวลากับความวุ่นวายอาณาจักรฝ่ายวิญญาณก็คือเป็นอาณาจักรแห่งการครอบครองด้วยสันติสุขด้วยนะคะความเชื่อโดยมิติฝ่ายวิญญาณตัดสินใจรับสันติสุขรับข่าวดีข่าวร้ายเป็นเรื่องความกระวนกระวายและความพยายามที่เราจะทำที่เราจะเปลี่ยน แต่พระเจ้าบอกกับเราว่าสันติสุขของพระเจ้ามาหาเราแล้วก็คือการที่เราพึ่งพาพระเจ้าและมอบความกระวนกระวายไว้กับพระเจ้าแล้วสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของท่านข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระองค์ตักเตือนเราไม่ให้กระวนกระวายเพราะว่ามันไม่ได้ต่อยอดมันไม่ได้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นไม่เคยแก้ไขปัญหาได้เสียเวลาจ่ายราคาทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยสุขภาพไม่ดีแล้วก็ทรมานขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาเราเพราะว่าความกระวนกระวายโอเป็น เรื่องที่ทรมานตัวเราเองทำลายตัวเราเองมันไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อที่ถูกต้องเราปฏิเสธความเชื่อเชิงลบก็คือความกระวนกระวายความกลัวความเครียดความกระวนกระวายหรือถอนและทำลายหรือถอนและทำลายขับออกไปจากชีวิตของเราเราขอสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเราต้องการสันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจและวิญญาณของเราเราจะมีพลังเราจะมีสันติสุขเราจะได้รับพระพรเราจะมีชีวิตที่ชื่นชมยินดีและเราก็จะมีสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพโอ้พระองค์เจ้าค่ะไฟวิญญาณที่ดียอดเยี่ยมขอบคุณพระเจ้าเพราะเรากล้าที่จะไว้วางใจพระเจ้าและละความกระวนกระวายเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เอ็นพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรพี่เขยค่ะ
พระเจ้าอวยพรอัครทูตนะคะ พระเจ้าอวยพรพี่เขยค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังเยี่ยมแรงจ้า